ถึงแล้ว พระอาทิตย์กำลังจะตกเลย
เขาไม่มีกระเป๋าอะไรเลยเนี่ยแบบว่าเขาเป็นคนนั้นแหละหนูก็เลยเออเออปล่อยปล่อยเขาไปแม่อย่าไปนี่กับเขา เออมันแบบว่า
อันนี้คือต้นชานะครับ อย่าจับนะ ต้นชานะ มันจะชานะ ถ้าทนมุกไม่ได้ก็วิ่งไปก่อน บ้านเราชื่ออะไรนะ กุหลาบ เปล่า โอ้ จะไปบ้านดอกกุหลาบพันปีนะครับ โอ้ย
โอ้ยไม่หรอ
เดิน เดินเป็นขั้นอีกอะ เป็นไงครับ คึกได้แป๊บเดียวฮะ ขึ้นมายังไม่ถึง ยี่สิบเมตร สามสิบเมตร เรียบร้อย
หลังไหน
ซ้ายบอ
ยังไม่ถึงหรอ
พี่เขาเดินไปไหนแล้วโพ มานี่ นู่น ขอบคุณครับ โอ้ ไม่ขึ้นนี่หรอ
เอ้า ทำไมเขาไม่บอกว่า
อ่าสวัสดีครับ คุณมานานแล้วเหรอ โอ้รอนานไหมฮะ แหมชิลเลยนะ บรรยากาศดีไหมครับ เย็นไหม เรามาด้วยกันหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เอาคนเดียว
อ๋อ นี่นะฮะ เปิดประตูเข้ามาแล้วเจอห้องพักขนาดสองเตียงเดี่ยวย่อมๆนะครับ เบียดกันที่ขู่อันนี้
ยกของเข้ามา เย็น
อิบนะครับเป็นคนอิบ อ๋อห้องน้ำละ อ่าห้องน้ำ โอเค ห้องน้ำกระจกห้องน้ำหรูนะฮะ ห้องน้ำกระจกใส แจ๋วเลยนะครับ บรรยากาศด้านนอกก็ ประมาณนี้เลยนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ อ่าสี่โมงครึ่งถึงห้าโมงนะครับ ประมาณนี้ บรรยากาศกำลังสวยเลย ตรงนู้นก็จะเป็นลานจอดรถของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปเดินข้างล่างกันนะครับ ลงไปเที่ยวข้างล่างกันนะฮะ เพราะว่า คงจะต้องเดินอีกไกลนะครับ แต่ว่า เดินลงคงไม่เท่าไหร่ฮะ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องมาเจอกับการเดินกลับเดินขึ้นอีกรอบนึงเนี่ย ไม่อยากคิดนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดิน ลงไปข้างล่างกันนะครับ อันนี้เรารู้สึกว่าเหมือนไม่ได้อยู่เมืองไทยเลยเนาะ เหมือนมาเที่ยว แต่ว่าจีนก็ โคมจีนและโคมญี่ปุ่น
ของจีน
<laughs> อันนี้คือจีนใช่ไหม อันนี้เป็นซุ้มทางเดินนะครับ
ด้านล่าง
จะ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 เดินลงไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้มันสร้างใหม่นะครับ เขาเก่งนะฮะพื้นที่ที่มันเอียงเฉียงเฉียงก็ยังทำให้มันเป็นพื้นที่ ที่สวยงามเป็นที่อยู่อาศัยได้ นี่ก็ลงมาตรงจุดที่เราเช็คอินนะครับ ก็มีลูกค้ามาเรื่อยๆนะ นั่งนี่เหรอ หลง ช่วงช่วงมาล่าอ๋อ ภูน้ำ รักไทยรีสอร์ท
จริงเราไปเดินบ่อยไหม
ก็ได้นะ แล้วก็เดี๋ยวไปซื้อของกินเล่นไปกินข้างบนบ้าง
เออ
เป็นร้านขายของนะครับ ช้อปปิ้งเซ็นเตอร์ เสื้อผ้าเหมือนเดิม ขณะนี้เรามาช่วงเดือนปลายกุมภานะครับ ก็ยังมีนักท่องเที่ยวเยอะอยู่เลย เดี๋ยวเราจะเข้ามากิน ข้าวเย็น
เนี่ย
นั่นไงชุดจีนนั่นเนาะเสื้อแดงเนาะ
ได้ มันชื่อจริงไม่เห็นชื่อจริง
ชมอากาศยามเย็นนะครับตอนนี้เป็นเวลากี่โมง ห้าโมงอ่ะ รู้สึกหิวมากนะครับหลังจากที่นั่งรถมา เหวี่ยงไปเหวี่ยงมา ทางขึ้นนี่ก็คดใช้ได้นะครับยิ่งขับมายิ่งสูงสูง คนเราก็ช่างสรรหาที่อยู่เนาะ มันอยู่กันสูงสูง ตรงนู้นก็เป็นอีกแบบนึงนะที่เป็นโดมกลมๆนะโพ เนี่ยทางซ้ายเนี่ย
เดิน
เออนี่พี่เขาพายเองนะเนี่ย ขอพายเองได้เนี่ยนะ ขอพายเองเลย มาแล้ว หมูครับ นี่ก็มันโถ และนี่คือปลาหมาล่านะครับ
ค่ะ
ปลาตัวใหญ่มาก
นี่ค่อยๆเดินใช่ไหม
กำลังคำนวณว่าตอนนี้ในท้องพอใส่หรือเปล่า
ไม่พูดไม่ขอ
อร่อย หก ยั่วน้ำลายสุดขีด พอแล้วนะครับขออนุญาตกินแล้ว หนาวแล้วใช่ไหม เริ่มหนาวแล้วครับ อันนี้คือ ถังหูลู่คืออะไรอะแป้ง
น้ำตาล
น้ำตาล
เอาสามไม้ค่ะ
มันเป็นสตรอเบอรี่เหรอโพ
สตรอเบอรี่องุ่น
แล้ว
กินไหม ชิมหนึ่งคำไหม
ชิมดิ
หนูว่าพ่อกินสตรอเบอรี่ดีกว่า
แล้วสีสีนี้คืออะไร
อันนี้คือองุ่น
องุ่น โอ้โห เพราะว่าพอจะกัดไม่ได้ เพราะมันแข็งลังเป๊ก กี้หมาล่าสายพานอ๋อข้างบน ข้างล่างเป็นร้านขายของ จองเรือเรือไว้ถึงสองทุ่มยี่สิบเนี่ย จองเรือได้ถึงสองทุ่มยี่สิบเนี่ย แต่เช้านี่ก็แต่เช้าเลย ห้าปีเลยเหรอ Good morning Good morning
ไม่ค่อยหนาวอ่ะ
เมื่อคืนเมื่อเช้าร้อนนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่า อากาศก็เย็นๆอยู่ แต่เมื่อคืนนี้ตอนหัวค่ำตอนลงเรือนี่ เย็นมากนะครับ เช้าๆนะครับก็โอเคนะครับสำหรับผมนะ อากาศกำลังเย็นๆสบายนะครับแต่ว่า คุณครูบอกว่า ไม่หนาวนะครับไม่ฉ่ำนะครับแต่ว่านี่ก็โอเคสำหรับผมแล้วนะครับ โอเคนะแบบยืนสบายๆเย็นๆไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาวนะครับ อันนี้คือระหว่างดึงขึ้นนี่ไปโพร้องเพลงชาติไปด้วยใช่ไหม สวยมาก
อยากได้อ่ะ
ออกกำลัง เราตัว
อย่าวิ่ง
คุณแม่จะยิ้มเหมือนพี่หนูนาเหรอ
ใช่ เราว่าต้องยิ้มแบบนี้
<laughs>
รู้ได้ไงอ่ะ
ก็มันเป็นสไตล์การยิ้มของหนูนาแล้วเมื่อก่อนคุณแม่ไม่เคยยิ้มแบบนี้
ก็รูปมันก็ออกมาสวยขนาดรูปที่เมื่อกี้ไง
เออ
ที่พ่อปลูก
ก็สวยดี ตกลงเราอยู่เมืองจีนนี่หรอ นักท่องเที่ยวเช้าๆก็คึกคักนะ ที่เช่าชุดนะฮะ ปึ๊บสามคนครับ
สามคนห้องไหนครับ
หนึ่งเออสิบเจ็ด ได้อาหารเช้าแล้วครับ
มีช่องเดียวอันนั้นมันเป็นน้ำไอ้กล้วยกินน้ำ
นั่งกินข้าวเช้าแล้วก็บรรยากาศประมาณนี้เลยนะฮะ อันนี้เป็นชานะครับ Welcome Drink ชากุหลาบนะครับ อร่อยมาก หอมมากด้วย
เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูทำ
กินข้าวแล้วก็ตามด้วยของหวานครับ แล้วก็กาแฟ วิวสวยกว้างมากนะครับ เห็นห้องพักเรานะครับ
ค่ะ พ่อหนูถ่ายให้พ่ออยู่นะ อันนี้คือไม่กลับบ้าน อันนี้คือให้พ่ออยู่ที่นี่นะคะ